บนเส้นทางของชีวิต ในความคิดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แตกต่างกันไป เพราะต่างคนต่างมีประสบการณ์ ต่างการเดินทาง และต่างจิตต่างใจซึ่งกันและกัน บางครั้งความคิดของเขาอาจไม่เหมือนของเรา แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าความคิดของเขาผิด หรือความคิดของเราถูก อย่าดูถูกหรือทำลายความคิดของใคร เพียงเพราะมันไม่เป็นอย่างที่เราคิด เพราะทุกๆความคิดมีเหตุผลและเรื่องราวของมัน การเคารพความคิดของกันและกัน เป็นการสร้างสะพานที่เชื่อมใจคนให้ใกล้ชิดกัน เข้าใจกันมากขึ้น ต่างคนต่างความคิด ต่างจิตต่างใจ แต่เราทุกคนเลือกที่อยู่ร่วมกันด้วยความเคารพในกันและกันได้